สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft มือถือเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอด เหมือนเดิมเลย แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มหาของมาก็ได้นิดหน่อย ไม่เยอะเท่าไหร่ มีเนื้อมีอะไร แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแบบเซิร์ฟใครที่ยังจำได้ก็เป็นเซิร์ฟอ่า Minecraft เอาชีวิตรอดจากซอมบี้เป็นเซิร์ฟ เก้าเก้าเก้า นั่นเอง เก้าสามตัว อันนี้ก็คือเป็นจุดที่ผมใช้สร้างบ้านเนี่ยเนี่ยจุดนี้เลยถ้าใครยังจำได้นะ ถ้าใครที่ยังดูผมอยู่นะแล้วก็ผมก็ได้กลับมาเล่นแบบเอาชีวิตรอด เดี๋ยวต้องตีแกะก่อนนะ ต้องหาขนแกะเพื่อไปทำเตียงนอนก่อน ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มเกมมาเกือบจะครึ่งวันแล้วแหละ ดูดิมันเลยครึ่งวันไปแล้ว เดี๋ยวต้องหาขนแกะก่อนนะ ตรงนู้นก็จะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตอนนี้ก็ได้เนื้อมาประมาณ เนื้อหมูประมาณสี่ชิ้น เนื้อแกะห้า แล้วก็เนื้อไก่สอง เนื้อวัวหนึ่งชิ้น ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาขนแกะเพิ่ม แล้วก็รู้สึกว่าเลือดจะลด ไม่ใช่เลือดลดดิ อาหารลด แต่ต้องหาถ่านก่อนนะ ผมจำได้ตรงนี้มีถ่าน อ้าว ตอนนี้ผมเดินช้าแล้วอ่ะ ตรงนี้มีถ่าน ตรงนี้มีถ่าน วางตัวค้าไปก่อน แล้วก็ค้าเป็นเตาเผาเนื้อ แล้วก็เป็นสโมก ครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมขอทำการเผาเนื้อสักครู่นะ เผาเป็นเนื้อ อันไหนที่ได้เยอะก็เผาอันนั้นไปแหละ เอาเฮ้ยถ่าน อ๋อนี่ไงถ่าน นึกว่าผิดที่ ถูกต้องนี่หว่า จะได้ถ่านมาทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูก่อน ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปหาขุดในถ้ำเอาก็ได้ แล้วก็ผมก็มี shader ที่ผมใช้เล่นด้วย ตัวนี้ก็จะมีดีอย่างหนึ่งก็คือในการหาแร่จะได้หาง่ายๆหน่อย ตรงไหนมีแร่ตรงนั้นก็จะมีแบบเรืองแสง shader ตัวนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยแหละ เอาพังไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตก เกือบตก เกือบโดนกับดักแล้ว นี่มาวันแรกผมก็จะตายแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ลง อ่า เป็นยังไง เป็นแบบดูวันด้วยไง แบบดูวันที่ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรายังไม่มีบ้านเลยทุกคน เดี๋ยวต้องกินเนื้อก่อน เพื่อเพิ่มพลังงานในการไปหาที่ทำบ้าน ตอนนี้เรามีเนื้อแกะอยู่สอง แล้วก็เผาเนื้อวัวไป เราจะนอนเลยไหม เดี๋ยวค่อยนอนดีกว่า ผมไม่รู้เลยว่าจะทำบ้านตรงไหน บ้านตรงเดิมเหรอ อดีปะเนี่ย โอเค นอนตรงนี้ก่อน ให้มันเช้าก่อน เพื่อกัน monster มันเกิด เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลย ขุดเตียงไหม ขุดเตียงสิครับ รออะไร แล้วก็ฝั่งนู้นมันจะมีถ้ำเป็นถ้ำลัดเคฟมันเอง อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะ มันมีอยู่ฝั่งนู้นผมจำได้เลย มันก็จะมีแร่มีอะไรอยู่แหละ เดี๋ยวค่อยไปหาแร่นะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำบ้านกันก่อน ทำบ้านปลูกผักไปก่อน แล้วก็เลี้ยง เลี้ยงสัตว์เหรอ เลี้ยงสัตว์แล้วค่อยเอา เอาไว้ทีหลังก็ได้ เดี๋ยวเราต้องเริ่มทำทุกอย่างใหม่ก็คือปลูกผัก ตอนนี้เรามีเมล็ดข้าวอยู่ปะเนี่ย ไม่มีเมล็ดข้าวเลย แล้วก็อันนี้ผมก็จะไม่ปรับแบบยังไง ปรับไอ้ตรงนี้ แบบยังไงน่ะ ปรับความ ความไวในการเติบโตของพืชพันธุ์อ่ะ จะไม่ปรับตรงนี้นะ เป็น speed นั่นเอง เพราะว่าจากที่ผมเล่นมาก็ปรับอยู่นะ ก็เหมือนแบบว่าเราปรับสร้างสรรค์นั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้ปรับสร้างสรรค์นะ แบบว่าหาของด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าปรับตรงนั้นแล้วมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นก็คือแบบยังไง พวกต้นข้าวแครอทอ่า ประมาณนั้น แล้วก็มันจะเกิดไวขึ้นไง ถ้าเป็น sugar cane ถ้าเกิดว่าเราทำมันก็จะฟาร์มไวแบบว่าเกิดไวขึ้น ตรงนี้ผมตัดไปยังต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาที่ทำบ้านก่อนนะทุกคน ที่ทำบ้าน อ่า เอาเป็น ตรงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวค้าเพิ่ม ต้องค้าที่ทำบ้านก่อน เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ เอาเป็นบ้านเล็กๆพอ ไม่ใหญ่ไม่อะไรมาก เอาเป็นบ้านแบบกิ้งก้องไปก่อน ไม้ก็ดูสวยนะ ตอนนี้มีลง resource pack แล้วก็ shader ลงไป ทำให้มันดูแบบสวยขึ้น จะทำบ้านยังไงให้มันดูแบบง่ายๆวะเนี่ย แบบนี้ก็จะง่ายอยู่แหละ เอาแบบให้มันอยู่ได้ชั่วคราวก่อน บ้านกิ้งก้องของเรา ทำไป ทำไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไปทำมาทำไมมันดูเล็กล่ะ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะเนี่ย ไม่น่าเป็นไปได้นะทุกคน <laughs> เฮ้ย บ้านกิ้งก้องจริง อันนี้ อันนี้คือบ้านชั่วคราว ชั่วคราวจริงๆ อันนี้ ตอนนี้ไม้ไม่พอ เดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพิ่มนะ เอาไม้หมดซะแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาไม้ฝั่งนู้นก่อน ก็ต้องเดินไปไกลอยู่นะ เดี๋ยวเราจะขุดเอาทรายมาทำเป็น เป็น อ่า เป็นอะไรวะ เป็นกระจก ใช่ ทำเป็นกระจก คิดไม่ออกนะเมื่อกี้ สมองตื้อ สมองตื้อ มันอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเหมือนเดิมครับ อัดเป็นตอนค่ำ ตอนค่ำ ตอนเช้า มีเสียงรบกวนหมดแหละ ตอนนี้เรามีทรายอยู่ในตัวทั้งหมด สิบสี่ ก้อน พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน ตอนนี้มันก็เที่ยงแล้ว จะค่ำอีกแล้วเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นฟาร์ม sugar cane เอาละ ตอนนี้เราก็มีไม้สิบแปดอัน จะพอป่าวะ ไม่น่าพอนะผมว่า เดี๋ยวผมขอตัดอีกสักครู่แล้วกันนะ เนี่ยผมชอบแถวๆบริเวณนี้มากเลย มันมีไม้ birch ไม้โอ๊กที่เป็นต้นยาวอ่ะ ดูดิ อันนี้คือแบบว่าตัดง่ายมากเลย แล้วก็ตัดสนุกด้วย แบบไม่ดูแบบต้นใหญ่เกินไปแล้วหามุมตัดไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาเพิ่มกี่อันวะ แต่ไม่รู้ ตอนนี้มีรวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า อัน เดี๋ยวตรงนี้ในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำเป็น ไม่ทำเป็นอะไรหรอก เอาดินมาถมตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปทำบ้านให้เสร็จก่อน บ้านนี้เล็กอย่างกับรูหนูเลยเนี่ย บ้านเริ่มต้นก็แบบนี้แหละ เตียงนอนแล้วก็เป็นเตาเผากล่องเก็บของอะไรเล็กๆน้อยๆ เออ ก็น่าจะพอดีเลย บ้าน บ้านพี่ขี้หนูอันนี้ เล็กจริง ตรงนี้ก็แบบนี้แล้วกัน เอาแบบให้มันดูง่ายที่สุดเท่าที่มันจะง่ายได้แล้ว ตรงนี้ก็จะใส่เป็นกระจกน้ำบริเวณแถวๆรอบๆตรงนี้ ก็จะประมาณนี้แหละ เออ แค่นี้แหละ โต๊ะ craft อยู่ไหนวะเนี่ยโต๊ะ craft อยู่สักไกลเลย เดี๋ยวไปเอาโต๊ะ craft มาก่อนนะ เดี๋ยวตีแกะด้วย นี่ตายไปซะแกะจงมาเป็นอาหารให้ข้า ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาเพิ่มเป็นเนื้อแกะห้าชิ้น เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มแถวบริเวณนี้แหละ ไม่ทำใกล้บ้านนะ เดี๋ยวมันจะดูแบบ แหลกทั้งแหลกแล้วก็ดูรกตาเกินไป อันนี้ก็ไว้เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวผมจะคิดดูอีกทีว่าผมจะทำเป็นยังไงนะ อ่า ผมจะมาขุดเอาโต๊ะ craft นี่หว่า อ้าว แล้ว pickaxe ผมล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เราต้องวางโต๊ะ craft ใหม่ก่อน ว่าเราต้องใช้ทำ pickaxe นี่หว่าจะ craft ไม้ stick มาแล้วก็ทำเป็นต้อง pickaxe นะครับ อย่าไป craft เป็นอย่างอื่น โอเค ตอนนี้ก็ craft เสร็จเป็นที่เรียบร้อยขุดออกมา ในนี้มีเนื้อหรือเปล่าวะ โอเค ในนี้มีเนื้อเผาไปเมื่อกี้ บ้านนี้ก็ดูน่ารักกระทัดรัดดี <laughs> เล็กเกินไป เดี๋ยวผมจะไปขุดหินมาเพิ่มนะ เดี๋ยวต้องวางของในบ้านก่อนนะ อันนี้เราจะวางเตียงนอน เราจะวางเตียงนอนไว้ตรงนี้ แล้วก็ เตาเผา เตาเผาเนื้อเราจะวางตรงนี้ แล้วก็โต๊ะ craft ด้วย วางตรงนี้เลย เฮ้ย ทำไมบ้านมันเล็กจังวะ ตรงนี้ก็จะวางเป็น อ่า เป็นเตาเผาธรรมดา ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน กล่องเก็บของเอาไว้ด้านนอกก็ได้มั้ง เดี๋ยวไปขุดหินมาสักแปดก้อนแล้วกัน เอามาทำเป็นเตาเผาปกติอะ ตรงนี้จำได้เลยว่าผมเกือบตกไปเมื่อกี้ มีเสียงค้างคาวตรงนี้ด้วย เฮ้ย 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 เสียงอีหยังวะ เสียงอีหยังวะ ร้อนหัวเนี่ย ร้อนหัวนะเนี่ย ฐานก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ มีกี่ก้อนวะเนี่ย มีทั้งหมดเก้าก้อน โอเค เดี๋ยวไปทำ เดี๋ยวนะ ตอนแรกผมบอกว่าผมจะมาขุด อ่า ขุดหินใช่ไหม แต่ทำไมผมมาขุดถ่านเฉยเลยวะเนี่ย โอ้โห งง งงกับตัวเอง เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบได้มาขุดใหม่อีกแล้วไหมล่ะ พอขุดถ่านเสร็จ เมื่อกี้ผมจะมาทำอะไรวะ ก็งงกับตัวเอง ได้มาเก้าก้อนละ โอเค ตีไก่หน่อยแล้วกัน เอ้า นึกว่าไก่น้อย ตีเอาเนื้อ โอเค เดี๋ยวคราฟเป็นเตาเผาหนึ่งอันแล้วกัน เตาเผาตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง แล้วก็อันนี้จะเป็นเตาเผาเนื้อ เดี๋ยวเผาเนื้อไปหก หกอัน วางไป ตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแยกเอามาก่อน จะเผาเป็นดินทรายเพื่อทำเป็นกระจกกันเอง ตรงนี้ อ่า ดินทรายอันไหนวะเนี่ยมองไม่ออกเลย อันนี้หรือเปล่า ดินทราย โอเค ใช่ เดี๋ยวต้องรอมันสักครู่นะ ตอนนี้มันก็จะมืด จะมืดแล้วก็ต้องคราฟเป็นประตูด้วย ประตู เรามีไม้อยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเค เราได้ประตูมาหนึ่งบาน เราคราฟเสร็จก็ต้องทิ้งไปสองบานอยู่ดี ทิ้งไปที่เหลือ เอาทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งเนื้อซอมบี้ไปด้วย Minecraft เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะ แบบว่าเล่นให้มันดูแบบ สนุกอะ่ะ ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเล่นเล่นไม่สนุกอะ่ะ เหมือนแบบมาพูดเฉยๆ เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันน่าเล่น เอ้ย น่าดู น่าดูสิ ผมเป็นคนเล่น ตรงนั้นน่าจะมีแร่นะผมว่า ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเค แล้วก็นอนเลย นอนดีปะเนี่ย ต้องรอให้กระจกเผาเสร็จหรือไม่ เดี๋ยวต้องวางกระจกนะ ต้องลองวางกระจกดู วางไป นี่ พอหรือเปล่าวะสงสัยคงต้องไปขุด เอ้า ชิบหายแล้วทีนี้ เสียดาย นอนก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือน Enderman นั่นไงผมว่าแล้ว Enderman เดี๋ยวต้องไปขุดไอ้นั่นมาเพิ่มก่อน ไหนๆก็จะไปขุดแล้ว เฮ้ยทำไมมาอยู่อะไรใกล้ๆหัวผมวะเนี่ย อ้าวโดนอะไรโดนอะไร เมื่อกี้ น่าจะโดน damage จากน้ำนะ เราอย่าไปมองหน้ามัน ก็ไม่อยากจะมีเรื่องหรอก แต่ทำไงได้ก็สายตามันต้องมอง ตอนนี้ผมก็มีทรายทั้งหมดสิบหกก้อน เดี๋ยวเผาทรายเพิ่มแล้วกัน มีเจ็ด อันนี้ก็ไม่น่าจะพอ หนึ่งข้างก็ใช้ได้หก หกก้อนใช่ไหม ใช่หกก้อน ตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณห้าก้อนก็น่าจะเพียงพอ เดี๋ยว ตอนนี้เห็น sugar cane เดี๋ยวขุด sugar cane ตรงนี้ก่อน เอาปลูกไว้ตรงนี้ เพื่อทำการแบบยังไง เผื่อเวลาเราจะทำฟาร์ม sugar cane เราก็ทำได้เลยไง แบบไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก แล้วก็ฟาร์มข้าวเหรอ เดี๋ยวผมค่อยไปทำทีหลังก็ได้นะ ตรงนี้มีแกะ เดี๋ยวฟาร์มสัตว์เดี๋ยวผมค่อยทำในตอนต่อไปแล้วกันนะ ผมไม่รู้จะตั้ง จะตั้งแบบว่าจะตั้งเป็นตอนหรือเป็น part ดีวะ เอาเป็นตอนแล้วกัน อันนี้คือตอนที่หนึ่งนะ เดี๋ยวต้องตีเอาแกะเอาเนื้อ เอาพังไปเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยดูดิ โคตรสวยเลย มันเป็นแบบรายละเอียดดิน โอ้โห โคตรชัดนะดูดิ shader ไม่ใช่ shader สิ resource pack ตัวนี้ถือว่าสวยนะ เป็นยังไง shader ห้าร้อยคูณ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันเป็น shader ของตัวนี้ ใครอยากได้ก็หาโหลดได้เลยนะ เป็นอะไร X ห้าร้อยสิบสอง ไอตัวเนี้ยสีดำตัวนี้เนี่ย ทำไมมันดูมืดไป เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเข้าวันที่สามแล้ว ผมมองไป เอ้า มันยังไม่ใช่นี่หว่า ก็คือว่าแสงหน้าจอของผมมัน drop ลงเมื่อกี้ มันก็เลยทำให้ดูมืด โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อในตอนต่อไป เดี๋ยวตอนต่อไปผมอยากเล่นต่อก็ ไว้รอติดตามผมได้เลย